เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นช่วงของเราที่จะพาเพื่อนๆไปชมรถซิ่ง แล้วก็ วันนี้เรามีนัดกับ น้องยอดเอาไว้ ถึงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> พี่แบงค์มากับฝนอีกแล้ว
มากับฝนอีกแล้วโหดูดิ โอ้ย ตอนนั้นยังเป็นสีขาวอยู่
สามปีถัดมา
เออแป๊บเดียวเองอะถ่ายเสร็จก็เปลี่ยนสีเลยป่ะตอนนั้นอะใช่ป่ะ
ถ่ายเสร็จได้ประมาณไม่ถึงปีครับแล้วก็เปลี่ยนเลย
เออ สมัยก่อนตอนนั้นซื้อเท่าไหร่นะ
ประมาณแปดแสนห้าครับ สี่ห้าปีที่แล้วแล้ว
สี่ห้าปีแล้วเสียใจอะ เสียใจมากเลย นี่มีเป็นอันนี้โซนไว้ทำรถเองเล่นๆเหรอ
ใช่ครับจุกจิก
เออจุกจิกน่ารักดีสติ๊กเกอร์มีสติ๊กเกอร์มาเลยดูดีนะ เมื่อวาน fail วันนี้เรากลับมาเจอกันแล้วเปลี่ยนมาเจอเช้าเลยดีกว่าเรื่องจิบกาแฟตอนเช้าเลยดีกว่า วันนี้เราเอาสตาร์บัคเลยครับง่ายๆเดี๋ยวเราขอตัวซื้อกาแฟกันสักครู่แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับคันนี้กันอีกทีหนึ่ง กลับมานั่งใน เอช ซี ครั้ง
Is format on change.
โอ้โหไง
เปลี่ยนเลยครับ
นี่พอ
ลิ้นไฟฟ้า
เอ้ยอ๋อไปเปลี่ยนลิ้นไฟ ฟ้าแล้ว
ใช่ครับลิ้นไฟฟ้ากล่องฟูลี่ เพราะว่าพอเป็นลิ้นไฟฟ้าแล้วสมมุติว่าเราสตาร์ทเช้าหรืออะไรเงี้ยรอบเดินเบารอบ
อ่า
idle ช่วงเครื่องร้อนเครื่องเย็นมันจะ มันจะคุมง่ายกว่า
อ๋อ
ใช่ครับเพราะมันใช้ลิ้นมันตัว idle แทนเลย
อ่า
ชดเชยแทนเลยครับ ดีมาก
แล้วเป็นไงแตกต่างไหม
แตกต่างครับสตาร์ทเช้าอย่างเงี้ยแบบ สตาร์ทปุ๊บมันก็ชดเชยรอบ warm ให้เราเลย
อ่า
แล้วก็เปิดแอร์ได้เลยไม่ดับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าขี่ง่ายเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนแรกเราใช้กล่องอะไรเมื่อก่อน
ตอนแรกจะเป็นลิงก์มอนซูนครับตัว gen แรก
อ๋ออันนี้ก็
แล้วก็ขยับมาเป็น Fury X เลย
อ๋อ
ครับผม
สภาพรถเราดีมากเลยนะ
พยายามแต่ได้มาสภาพมันดีด้วยพี่
อ่า
ภายในไม่ได้เปลี่ยนเลยเลยนะตั้งแต่ได้มา
อืม
ใช้ได้เลยนะ
อะไรที่แบบได้ภายในมาดีแม่งคือ work สุดแล้วอะ
ใช่
รถเราเตี้ยปะ
เตี้ยพี่ไปได้
<laughs> ผิดเหลี่ยมเปล่า
ได้ได้เดี๋ยวปัดนี่เลย
เฮ้ยไปดีไปดีไปดี นี่ปุ๊กปักปุ๊กปักขนาดนี้เลยเหรอ
มันมีฟังก์ชันเปิด anti-lag พี่
<laughs>
เราควบคุมได้ครับเปิดปิดที่รถได้
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เผื่อแบบเราอยากสนุกอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วชิลก็ปิดฟังก์ชันมันไปเลย
ไอ้หน้ามันขับสนุกอ่ะ
อาร์ เท่าเนี้ยผมว่าขับทนสุดแล้วนะ อันนี้ท่อนล่างเดิมตั้งแต่เจอพี่แบงค์สามปีที่แล้วก็ยังท่าเนี้ย
อืม อ๋อก็ยังท่าเดิม
พี่เชื่อไหมตั้งแต่ตอนนั้นอะยอดจูนนับตั้งแต่ได้รถคันนี้แม่งแปดรอบแล้วนะห้าร้อยทุกรอบเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่เกินไม่ขาดไม่เกิน
ไม่ห้าร้อยห้าร้อยสิบห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย boost bar ห้าเท่านี้ทุกรอบเลยอ่าบนลงแต่
อ่า
cam พวกสปริงวาลพวกอะไรอย่างเงี้ยเดิมหมดเลยนะ
แล้วเหรอ
ใช่ท่อนบนมีแต่ cam
ใส่แค่แคมแท่งเดียว
ใช่
แค่คู่เดียว
ใช่
นี่แคมอะไรเนี่ย
อ่าของเกตตี้ครับสองห้าหกสองหกสี่แค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ ก็ ขึ้นจากเดิมหน่อยเดียว
หน่อยเดียว
แล้วก็เทอร์โบลูกหนึ่ง
ใช่ใช่
อันนี้ไทยบูทอยู่กี่บาร์
บาร์สี่หน่อยหน่อย
อ๋อก็ยังไม่บูทไม่เยอะนี่หว่า
ใช่พี่
นี่จะทำไส้ในทำอะไรโอ้โหได้อีกบาร์เลยนะ
เท่านี้ไส้ก็เกือบสองบาร์
แต่อย่างว่านะตอน ตอนนี้ เอส อาร์ ของ s สิบห้าเออ
จอดเลยนะพี่
เอส อาร์ สิบห้า แม่งแพงอะดิ
หลับทีน่าจะมีแสนนะเครื่อง
เออตอนนี้เครื่องเครื่องกำลังแพงเลยอะ
หลังหัก แพงจริง
เออขนาดฝาแดงยังตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะห้าหกหมื่นปะ ห้าหมื่น นี่ตัวนี้ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบเลยหกเกียร์เนี่ย
ใช่
แต่รถยอดเอี่ยมดีว่ะน่าขับว่ะ
ไม่มีความรู้เลยเลย
อืม
รู้แต่ว่าเนี่ย s สิบห้า เราชอบวันไปดูรถ
อ๋อ
ไม่ไม่ดูอะไรเลยไม่ผมไม่รู้เลยว่ามี
อืม
S มี R ด้วยนะ
อ่า
ผมรู้แต่ว่ามันเป็นขับหลังเทอร์โบพอไปถึงมีเทอร์โบขับหลัง
แค่นั้น อ่า
ลองขับลองขับไม่ได้ซัดด้วยนะแค่วนในซอยเชี่ยใช่เลย ขับไม่ถึงร้อยเมตรนะพี่ใช่เลยวางเงินมัดจำเออคันเนี้ยแล้วก็
อ๋อ ใช่เหรอ
ขอแค่ว่าเออเดี๋ยวขอดูรถเดี๋ยวนะว่าตัดเปิดอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์ใช่ไหมเราก็ยกรถดูแล้วท้องโอเคสวยจ่ายเลย
อ่า อ่า
แล้วก็ใช้
อ๋อใช่เพราะว่าเพราะว่าเราเป็นสาย Honda มาก่อนใช่ปะ
ใช่แล้วก็ใช้อย่างเงี้ยมาประมาณเกือบสี่ปีพี่เชื่อไหมผมเพิ่งเช็คเลขตัวถังคือเริ่มแรกเขาบอกว่าคันนี้เป็นสเปค
อืม
S ย้าย R
อ่า
ก็คือจะมีพวกค้ำนั่นค้ำนี่เทอร์โบหก speed
อ่า
ก็เหมือนอารมณ์มีเคสี่ย้ายเก้าเต็มลำเพราะว่ามันมาหมดผมก็คิดว่าเออคงอย่างนั้นแหละแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ่าอ่า อ่า
อูเทคเวอร์ชัน
อ๋อ คันนี้เป็นอูเทค
ใช่คือมันจะเป็นพื้นฐานของสเปค R หมดเลยมาหมด
อ่าแต่แค่เครื่องเป็น
ยกเว้น
เอ็น เอ
เครื่องเป็น เอ็น เอ เกียร์ต้องเป็นหก speed ติดมาเลยด้วย
อ๋อ
เป็นลายเดียวที่เป็น เอ็น เอ หก speed มา
กลายเป็นว่า body เราคันนี้เป็นอูเทค
เจ้าของเดิมเขาก็เหมือนเปลี่ยนเครื่องเป็นเทอร์โบมาเลยแล้วก็ชนเกียร์เดิมของมันที่เป็นหก speed ไอ้เราก็คิดว่าเอ้ยเขาย้ายไปทั้งเกียร์เลยหรือเปล่าแต่พอมานั่งดูจริงๆแล้วไม่ใช่
อืม อีสเปคหก speed อูเทคอะที่เป็น เอ็น เอ มันต้องจัดก่อนปะหรือเหมือนกัน
อ่าใช่ครับมันจะเป็นรอบมันจะตัด
ใช่ปะ
redline อยู่ประมาณเกือบ แปดพัน สวัสดีครับผมชื่อยอดครับชื่อ Facebook ยอด silvia ครับ
เมื่อก่อนยอดได้รถอะไรครับ
เมื่อก่อนจะเป็นเอ่อ Civic Coupe ครับ
อ่า
Honda เครื่อง บี สิบแปด ครับผมใช้มาสัก
อืม
สามสี่ ปีก็ขายไปแล้วก็ว่างกับรถซิ่งสักเกือบสองปีครับ
อืม
แล้วก็มาเจอคันนี้คือสิบห้าเนี่ยเป็นรถที่เราเราอยากได้แต่ตอนนั้นราคามันสูงมากที่มันออกใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆจนจนได้มันมาแหละครับคันนี้
อืม อืม
ครับผม
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเป็น body นี้
ผมชอบ body สิบห้าอยู่แล้วมันไม่ดูไม่เก่าเกินแล้วก็มันเป็น body อ่าเทอร์โบขับหลังเราอยากลองรถขับหลังด้วยแหละตอนนั้น อืมแล้วเหมือนทุกอย่างมันจังหวะมันได้พอดีครับ
อืม เลงแล้วเบื่อแล้วล่ะ Honda ขับหน้า อยากมีสปอร์ตขับหลังสักคันหนึ่ง
ใช่ครับ
ครอบครองมากี่ปีแล้วเนี่ย
อ่าปีนี้เข้าไปดีห้าแล้วครับ
โอ้
ห้าปีแล้ว
คือตอนมาเนี่ยเป็น body part ตัวนี้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับ part เป็น part เอ่อ gpsports เราก็เพิ่มอ่าลิ้นหน้าชายข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ นี่นะครับ gpsports คือ s15 เนี่ยมี เรียกว่าหลาย body part มากๆ แต่ถ้า gpsports มันก็จะดูค่อนข้างเรียบๆ
เรียบๆใช่ครับ
ดูแบบเขาเรียกว่าอ้วนกว่าเดิมนิดนึง
ข้างเอ่อตอนได้รถมาเจ้าของเดิมทำไว้อยู่แล้ว
อ๋อแล้วแต่พอมันไม่มีหางก็เลยรู้สึกว่ามันด้วนๆไปใช่ไหม
ครับผม ใช่สไตล์ชอบรถมีหางด้วย
อ่า ส่วน gpsports เนี่ยก็จะมีกันชนแล้วก็แก้ม
ด้านข้างสเกิร์ตข้าง
แก้มมันก็ดึงออกมาหน่อยนึงอยู่แล้วใช่ป่ะครับ
ใช่ครับนี้เป็นแก้มไฟเบอร์ขยายมาหน่อยนึง
ก็จะมี
รับกับล้อ
ข้างเนาะแล้วหลังหลังมันยังเป็นโป่งเดิมอยู่ป่ะ
หลังอ่า body เป็น body เดิมครับอันนี้จะเป็นโป่งไฟเบอร์แปะแล้วเราก็เก็บงานเราไม่ได้ดึงเหล็กจริงออกมาพอ body เดิมยังอยู่อยู่ปกติเป็นชุดไฟเบอร์ทำเป็นเป็นโป่งแปะเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
อ่าครับเพราะว่าเราไม่ได้ดึงตัวถังจริงออกมา
แล้วตัด
บอดี้เดิมยังอยู่
แล้วตัดไหมไม่ตัดเลย
ไม่ตัดเลยครับยังอยู่
อ๋อเออว่ายังอยู่ไอ้
มันขยายมาประมาณนี้
ไอ้นี้มันก็เท่ากับติดอยู่ดีดิถ้าจริงๆแล้วอ่ะ
อ่านี้ไม่ติดครับผมตอนแรกอ่ะ ผมต้อง set camber ให้มันหลบเข้าไปหน่อยนึง
อ่า
แล้วก็ใช้ยางที่แก้มมันไม่ตั้งมาก
อ่า
เวลามันมุดก็คือแบบพอดีเฉียด
แต่อันนี้ถ้าเตี้ยมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วดิ
อันนี้คือถ้า camber เท่านี้เตี้ยได้เท่านี้
อ่า
ถ้าจะเตี้ยกว่านี้ก็ต้องยิ่ง camber ลงเข้าไปอีกแต่ผมไม่อยากให้หน้ายางอันนี้หน้าเป็น
อ๋อ
เก้าจุดห้า ครับหลังเป็น
อ่า
สิบจุดห้า off สุดตารางของมันอะหน้ารู้สึกจะ off สิบแปดหลังสิบห้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือหรือหลังสิบแปดหน้าสิบห้านี่แหละประมาณนี้
อืม มันก็จะล้นกว่าซินเวียปกติพอสมควรเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ โอ้ถ้าเป็น body เดิมไม่ไม่มีโป่ง
อืม
ออกมาแบบอย่างนี้เลย
ใช่ป่ะนี่ขนาดมีโป่งอ่ะเนี่ยดูดิ
<laughs> แล้วยางมันเป็นยาง size oversize ด้วยครับมันเป็นสองเจ็ดห้า
อ่า โอ้โห
ส่วนใหญ่เขาใส่สองหกห้ากัน
เออ
ข้างหน้าก็จะเป็นสองสี่ห้า
อ๋อข้างหน้าสองสี่ห้า
ใช่ครับ
ก็คือ oversize ทั้งหน้าและหลังแหละ
ใช่ ผมชอบสไตล์ยางอ้วนๆไง
อันนี้หลบ camber แล้วเหรอเนี่ย ยัง
ข้างหน้าหลบแล้วครับ
นี่ก็ยังตั้งอยู่เลยนะ
ยังไม่อยากหลบมากครับ
อ่า
กลัวกลัวหน้ายางมันกินไม่เท่ากันไงครับใช้ไปนาน
อ่าแล้วก็มาเพิ่มเบรกเอาตอนหลังใช่ป่ะครับ
ๆใช่ครับ
ก็ใช้เบรกเกรดี้นะครับ หน้าหลังเลย
เออสีนี้เป็นสีของทีมครับนิเคอิสีน้ำเงิน
แสดงว่าที่ตอนเป็นสีขาวนี่คือยังได้มาไม่นาน
สี เออสีขาวขับสีขาวอยู่ประมาณน่าจะสองปีมั้งครับ
อ่า
สองปีหน่อยๆแล้วก็กลับสีใหม่หมดเลย
คือพอดูตัวจริงอ่ะ สีมันเงามากแล้วเพิ่งเคลือบแก้วด้วย
<laughs>
<laughs> พวกไฟหน้า ใสๆสภาพดีๆยังหาได้อยู่ไหม
พอสภาพดีค่อนข้างเริ่มหายากครับ
อือฮึ
อืมเพราะว่าไฟก็เริ่มไฟสิบห้ารู้สึกถ้าเป็นไฟซีนอนโรงงาน rate อยู่ประมาณ หมื่นกลางถึงสองหมื่นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่สภาพ
มือสอง
ที่เห็นเห็นมาใช่มือสอง
เคยมันเบิกได้อยู่ปะ
เออรู้สึกน่าจะมีเบิกได้อยู่ครับเห็นเห็นมี part เบิกอยู่นะไฟหน้า
อืม ตอนอยู่อัพกาลาดอะบอกเลยว่าไฟ s สิบห้า โคตรเยอะ แล้วแม่งขายไม่ออก
<laughs>
<laughs> ไฟท้ายเนี่ยตัวขายไม่ออกเลย
เอ่อไฟท้ายส่วนใหญ่สิบห้าเขาไม่ค่อยชอบกันอ่ะมันใส่แล้วมันดูโบราณอะไรอย่างเงี้ยแต่มีพี่ที่รู้จักเขาก็สายเก็บของโรงงาน option โรงงานเขาจะเก็บเบิกใหม่ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอรู้ว่าตัวเองเป็น อูเทค เวอร์ชันใช่ปะ
<laughs>
ก็เริ่มหาติ๊กเกอร์มา
อันนี้ไฟท้ายเราเปลี่ยนแล้ว
นี่คือเมื่อก่อนถ้าอยู่ที่อัพกลาดอะไฟท้ายสิบห้าเดิมๆไปขายไม่ออก อาจจะขายได้พวกที่ไปดิฟแล้วตำมา
ตอนนี้สิบห้าเริ่มเก็บไฟท้ายเดิมกันแล้วนะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่เริ่มเก็บของเดิมกันแล้วเพราะว่าอะไหล่มันแพงขึ้นแล้วครับ สิบห้าคือตอนนี้ถ้าคนแบบ
อืม
ไม่ได้เข้ามาอยู่ในสิบห้าจะมองว่า เฮ้ยทำไมบางทีสิบห้าราคามันแพงแต่จริงๆถ้าคนมาเล่นเก็บ ของที่แบบว่า option โรงงานอย่างเงี้ยราคาแพงมากมันขึ้นเยอะเลย
อืม แต่ว่าของแต่งของ ไอ สิบห้า ก็ค่อนข้างเยอะนะทั้งไฟแล้วก็พวกพวก part อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับไฟท้ายเยอะเลย
แล้วอย่างของเรานี่ยี่ห้ออะไรอะครับ
อันนี้รู้สึกน่าจะเป็นของอ่า ดีแม็ก
ดีแม็ก
ใช่ครับ
ดีแม็ก ก็จะเป็นแบรนด์ยอดฮิตสำหรับพวก schassis แล้วนะ
ใช่ครับ
มาตั้งแต่พวก สองร้อย เอส เอ็กซ์ ดีแม็ก Origin อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ มือสองมือสองก็อยู่ประมาณห้าหกพันก็มีมีมีมาบ้างครับตัวนี้
อืมก็ยังราคาแบบโอเคนะ
ใช่ ยังไม่แพงมากครับ
ดูทันส
อ่าเจ้าของเดิมเป็นฝาคาร์บอนที่มันเป็นโครงเป็นไฟเบอร์จริงๆอะครับ
อืม
แต่ผมก็อ่าไม่เราไม่ได้ต้องการลดน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าฝาพวกนั้นใช้ไปนานๆมันแบบ เหมือนเริ่มมันบิดตัวไม่เข้ารูปแล้วน้ำมันจะเข้า ผมก็เลยไปใช้ฝาเดิมที่เป็นเหล็กแล้วก็ไปหุ้มคาร์บอนเอาเพราะเรายังชอบสไตล์นี้อยู่
อืม อ๋อ
แล้วก็ให้มันใส่กับ wing แล้วแบบแข็งแรงหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
ของหลายๆอย่างเริ่มแพงครับตอนผมได้รถมาแรกๆอย่างอย่างกันชนที่แพงๆครับอ่ากันชน aero ของ เอส สิบห้า
อืม
อ่าเมื่อก่อนทั้งชุด ทั้งคันรอบคันเลยอะสี่ห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้กันชนหน้าอย่างเดียวแสนกว่า
อืม
<laughs> ใช่ครับถ้าเป็นตัว aero นะที่ที่ที่บ้านเราเขาชอบหากันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าอ่าตอนนี้บ้านเราเริ่มกลับมาเดิมกันซะเยอะใช่ไหม
แพงมาก ใช่ใช่เริ่มกลับมาเบิกของเดิมเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบางบางอย่างมันเริ่มจะเบิกไม่ได้แล้ว
ถ้าเก็บจริงๆก็ลำบากว่าครับยอด
ใช่ครับ
อะไรก็น่าจะเริ่มเริ่มแพงขึ้นแล้วพอตอนหลังยอดมารู้ว่าตัวเองเป็น อูเทค เวอร์ชันอะ ถ้าเราจะมาเก็บ อูเทค เวอร์ชันผมว่าก็น่าจะเอาเรื่องเพราะ แผงข้างจะไม่เหมือนเนี่ยนะมันจะมี เป็นรูแบบเหมือนลูกเต๋าส้มๆอ่ะ จะค่อนข้างแตกต่างแต่ว่าคือถ้าเราได้รถ เก้าสิบ มาแล้วภายในยังไม่บวมยังไม่แตกยังไม่อะไรผมว่าโอเคแล้วอะเนี่ยดูแล้วมันจะทำให้รถดูน่าขับ พอถ้ามาไล่เก็บตอนหลังตอนนี้ภายในเป็นไงบ้างอะครับ
ภายในตอนนี้ก็บางชิ้นก็แพงครับแล้วก็หาสภาพดีๆยาก ผมว่าถ้าเป็นมองในมือสองชิ้นเนี้ยที่อันนี้ผมยังถือว่าไม่สวยมากนะพี่
อ่า
ถ้าเป็นเห็นรุ่นพี่ที่แบบซื้อมือสองเก็บเก็บตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนเงาเลยอะ
อ๋อ
จะแบบวิ้งกว่านี้เลย
อ่า
ที่เขาชอบเก็บชิ้นนี้กันนะครับแล้วก็พวกคอนโซลกลางบางคนก็เริ่มเบิกเก็บกันละ
อ่า อ่าเพราะเดี๋ยวมันจะหาไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยเก๊กลางพวกหุ้มเกียร์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มเก็บกัน
อ่าแต่ของเราหุ้มคาร์บอนไปแล้ว
แต่ผมผมก็เก็บอะไรที่ผมผมจริงๆผมก็เก็บแค่บางอย่างที่ผมชอบจริงๆผมไม่ได้แบบว่าเก็บ option ครบ
อืมอืม
อย่างอันเนี้ยผมชอบก็ก็ต้องหาเพราะว่าตอนนี้มันก็แพงแล้ว
ที่เราบอกว่าอันนี้เราเบิกบ้านหรือว่ามือสอง
<laughs> อันนี้ไม่มีเบิกแล้วครับมัน discon ไปแล้วใช่อันนี้จะเป็นหามือสองนานๆทีก็จะมา
อ๋อเหรอ ที่เราบอกมือสองที่หมื่นกว่าบาทเนี่ยนะนี่มือสองเหรอตอนแรกนึกว่าเบิก
หลุดมา ใช่ครับ ใช่ครับ
เฉพาะไอ้ตัว
เนี่ยครับห้าวง
ไอ้วงๆอย่างเดียวนะไม่ได้ไม่ได้รวมถึงไอ้ตัว
ใช่ ใช่ครับ
ปิดเปิดใช่ป่ะอ่า
ไหมส้มนี้ผมชอบเพราะมันเป็นสีส้มแต่ถ้าคนเก็บครบจริงๆก็จะมีแผงประตูมีเบาะที่เป็นสีส้มพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ชอบนะแต่เอา เอ เอ็ม มาบัง
<laughs>
เอ เอ็ม นี่ตอนนั้นเรามาถ่ายมียังหรือเพิ่งมาใส่ตอนหลัง
อ่าใส่ตอนที่สามปีก่อนที่เรามาถ่ายกันก็ใส่แล้วแต่เป็นรุ่นเก่าอีกรุ่นหนึ่งอันนี้เปืลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แล้ว
อ ม พวงมาลัยก็ซาร์ด
ใช่ครับ
เอซิ่งเนาะ พอพวงมาลัย เวิร์กเบลรุ่นไหนเนี่ย
เลคิโลหน้าตัวนี้น่าเป็น ที เอส จี ครับ
อืมเดคโร ที เอส จี
ใช่
คือถ้าจะไปตามเก็บเบาะไออูเทคหายากไหมตอนนี้
ก็เห็นมีมาบ้างครับ
แล้ว roll bar เป็นของอะไรมาครับ
อ่าเป็นคัตโกะ ที่เป็นตัว
ตรงรุ่น
safety ยี่สิบเอ็ด
ตรงรุ่นเลย
ใช่ครับ
อันนี้มาที่หลังหรือว่าเราค่อยมาเติม
มามาค่อยมาเติมทีหลัง
เลคาโลนี่ขับไปไกลสุดเท่าไหร่เนี่ยที่ไม่บอกว่าไม่เมื่อย
เอ่อเอ่อกลับไปที่เลยครับบ้านผมอยู่ที่จังหวัดเลยหกร้อยกว่าโล
อ๋อ เอาคันนี้ขี่ไปกลับเลยสบาย
ทุกครั้งที่ผมกลับจากจังหวัดผมชอบเอาคันนี้ไปเพราะว่าผมชอบขับแบบเรื่อยๆขับเอาบรรยากาศเลยพี่
อ๋อ
ขับไปเรื่อยๆเพราะว่าทางกลับบ้านมันมีทั้งทางที่แบบเขาด้วยหรืออะไรเงี้ย อืมขับสนุก
อันนี้ขับกลับไปเลยเลยเหรอคันนี้
ใช่ครับ ขับบ่อยแล้วครับหลายรอบแล้ว
อ๋อ คือคันนี้ไม่ได้ไม่ได้แข่งไม่ได้อะไรคือขับทริปออกทริปแล้วก็
<laughs> ใช่ใช่
ออกงานมากกว่า
ใช่ครับ
มีอาจจะมีนิดๆหน่อยๆตามกาลเวลา แต่ผมก็ไม่ได้ ชอบเดิมจ๋าอยู่แล้วนะครับ จริงๆมันมีซิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้กำลังสวยแต่ว่า พอพี่ยอดเขารู้ว่าตัวเองเป็น อูเทค เวอร์ชันเนี่ยก็ไปตามเก็บพรมมา ให้มันครบ กล่องก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับเป็นลิงก์ Fury X จูนโดยตู่โคราชนะครับส่วนของห้องเครื่องนะครับ ไม่ จากที่เราคุยกันไปคร่าวๆ คันนี้นี่ ภายนอกนี่ดูแบบเปิดมาเคคันนี้แม่งโหดแน่นอน
เหมือนเจ็ดแปดร้อยม้าจริงๆไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นท่อนล่างเดิมครับเมื่อ step ต้นๆ street use
คือ อันเนี้ย รอบนอกเนี่ยมาเต็มเลยนะ แต่ว่ายังเป็นไส้เดิมมีแค่เปลี่ยนประเก็นถูกป่ะ
ใช่แล้วก็เพิ่ม cam ไปชุด
คือเก็บโล่งมาก่อนตอนแรกตอนแรก
ใช่ครับ
step แรกเก็บโล่งมาทำที่ไหนมาครับ
อ่าตอนแรกทำที่อู่พี่แม็กครับ
อือฮึ
ก็ปกติคันนี้ถ้า service ก็อู่พี่แม็ก
อ่า
อ่านั่นนี่มีปัญหาก็พี่แม็กจัดการ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเรื่องอ่าจูนเรื่องเซตระบบกล่องสายไฟ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยผมจะให้อ่าตู่
อืม อ๋อล่าสุดก็ไปที่ตู่โคราชมานะครับไปที่โคราชตอนแรกยอดก็ชวนเราไปนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวขอไว้เป็นหลังจากนี้ค่อยนัดตู่ไปกันอีกทีนึงเนาะ
ตู่โคราชใช่ ใช่ครับ
นี่เพราะว่ายอดเพิ่งไปเปลี่ยนลิ้นไฟฟ้า มาบอกว่าชีวิตเปลี่ยนเลยแต่นี่คือเขาเก็บโล่งมาแล้วนะ คือ s15 พอมันเก็บโล่งมันเลยดูเลี่ยมมันเลยดูสะอาดเนี่ย แล้วเคยรื้อรื้อมาสักรอบยัง
อีแปดห้า รื้อเครื่องใช่ไหมครับตั้งแต่ได้มายังไม่เคยรื้อเลยครับ
อืม
มีนี่แหละแค่เปิดฝาวาล์วใส่แคมท่อนล่างไม่เคยรื้อใช่ครับ
แค่เนี้ย รอ
ไม่เคยรื้อเลย
ไปน่านกี่รอบแล้วในในตั้งแต่
เอ่อถ้าตอนนั้นทริปตอนนั้นไปที่เชียงราย
เอาไปถึงเชียงรายแล้วเหรอเนี่ย
เชียงรายไปขึ้นไปดอยแม่สลองแต่ตอนนั้นยังไม่ใช่ อี แปดห้า เพราะตอนนั้นบนดอยไม่มี อี แปดห้า ตอนนั้นยังเป็นเอ่อ อี ยี่สิบ ขับไปถึงเชียงรายขึ้นดอยลง เอ่อแวะเชียงใหม่แล้วก็นี่แหละครับยาวจนมา <laughs> แล้วก็กลับมากรุงเทพอีกรอบนึง
อ๋อเหรอแต่พอเราเป็น
ใช่ครับ
อี แปดห้า เราก็ไม่ค่อยไปไกลขนาดนั้นนะใช่ป่ะ
ต้องเช็คเส้นทาง
เป็นรถออกทริปเนี่ยดูหน้าตารถออกทริปดิ โชว์ก็ได้ออกทริปก็ได้ ก็ถึงเลือกที่จะไม่ไม่ทำเครื่องเนาะ
ใช่ครับ
หนักๆเพื่อที่เราจะขับทางไกลได้
ตอนแรกมาเดิมๆผมก็เริ่มทำภายนอก
อืม
เซตอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนทวงเทอร์โบ
อืม
จูนครั้งแรก
อืม
ผ่านไม่มีปัญหาเราก็คิดเออเครื่องสมบูรณ์ไม่มีควันไม่มีอะไรออกมาอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยาวเลยครับ แล้วก็จูนบ่อยมากคันนี้จูนบ่อย ผมเน้นน้ำมันเครื่องดีๆด้วยอ่างขยายด้วยออยแยกด้วย
อื
สเต็ปต้นๆที่
ม
เอส อาร์ ชอบใส่กัน
อ๋อนี่มี
ช่วยได้เยอะครับ
มีออยแยกด้วย อ่าน้ำมันเครื่องให้ใหญ่ขึ้นอ่าน้ำมันเครื่องใช้ของอะไรเกดดี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับใช่ขับยาวๆ oil temp ไม่เคยเห็นเลขเก้าสิบห้าเลย
อื
เก้าสิบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นท่อดีงานบ้านเราครับ
ม ใช่ดีของอะไร อ๋อใช่ดีบ้านเรา
งานอ่าเหรียญชัย
แล้วเราใช้หัวฉีดกี่ซีอะ
อันนี้เป็นหัวฉีดพันครับ
อ๋อหัวฉีดพัน
เดนโซ่พันแล้วก็มีเปลี่ยนคอยเป็น อาร์ สามสิบห้า
นี่เพิ่งล่าสุดเลย
ใช่ที่ไปทำมาก็จะมีที่ล่าสุดจะเป็นลิ้นไฟฟ้าคอยแล้วก็เปลี่ยนชุดอ่า trigger cam สัญญาณจุดระเบิดใหม่
เป็นไงบ้างดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นครับคือปกติ เอส อาร์ มันจะมีอย่างนี้แล้วก็จับแค่บนอย่างเดียว
อ่าอ่า อ่า
อ่าอันนี้จะเป็นจับบนแล้วก็จับทั้ง cam ทั้งแข้งข้างล่างด้วย
อ๋อ
เป็นชุด kit มันนะครับแล้วก็เพิ่ม offset ปั๊ม power ออกมาให้สายพานไม่เอียงเพราะว่าเราใส่ spacer ตัวจับจุดระเบิดข้างล่าง
อ๋อ
อันนี้เป็นชุดของทาร์ตครับของออสเตรเลีย
ครับ
เป็นที่หกเจ็ดครับหกเจ็ดยี่ห้า จี ตูดหลังแค่แปดเซนตูดเล็ก เพราะว่าสเต็ปต้น
เออแต่ตูด แต่ตูดเล็กจัดเลยอะ <laughs> ตูดโคตรเล็กอะ
ไม่รอรอบครับกำลังดี
เพราะว่าสายไฟมันแทบจะ ไม่มีเลยอะ
เก็บเข้าข้างหมดเดินทางสายไฟใหม่หมดครับ
อืม
คือผมชอบสไตล์แบบ โล่งๆทำความสะอาดง่ายๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับตั้งติดมาตั้งแต่คันเก่าแล้วด้วยแหละ
อ่าพอเราเล่น Honda มาใช่ไหม
ใช่ครับ
พอพอเล่น Honda มาพอมารุ่นอื่นมันก็เลยรู้สึกขัดใจ
ใช่ ผมอุดหมดเลยรูเลยอะไรอย่างเงี้ยอุดแต่ตอนนี้สเต็ปตอนนี้ก็คือพอใจมากแล้วครับ
อืม อืม
ขับใช้งานได้ขับเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังรักในคันนี้
ใช่ครับ
เคยเล็ง body อื่นบ้างไหม
คือจริงๆเคยเล็งถ้าชอบจริงๆอีกรุ่นหนึ่งอ่ะชอบซูเปอร์นะ
อืม
ซูเปอร์พาร์ทอ่าออริโด
อืม
สวยชอบมันสไตล์คล้ายๆอย่างเงี้ยมีช่วงเย็บล่านิดนึงดึงโป่งมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอืมชอบสไตล์นั้นเหมือนกัน
อ๋อแต่ก็ยังรักในคันนี้แหละเคยคิดจะขายไหมไม่เคยนะ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลย <laughs> ไม่เคยคิดจะขายเลย
แดดแรงแล้วเราไปกินข้าวดีกว่า
ได้ครับ ไม่ไหวแล้วแดดร้อนมาก
เฮ้ย เออน่าจะรถใช้ชิลมากเลยอะ แอร์เย็นเนาะ
แอร์เย็นมาก <laughs> ไม่ได้ติดครับอันนี้กระจกเดิมมาเลยไม่ได้ติดฟิล์ม
ติดฟิล์มไหมคันนี้ อ๋อแล้วตั้งแต่ใช้คันนี้มามี พังอะไรแบบหนักๆบ้างไหม
พังหนักๆเอ่อหนักๆเหรอยังครับยังเคยแต่ท่อเขาเรียกอะไรท่อตรงหลังโข่งอะขาด
แค่นั้นเอง
ใช่
อันนั้นไม่เรียกว่าหนักอะ
เออไม่หนักแล้วแหละเออแต่แต่ตอนนั้นมันไปขาดที่ต่างจังหวัด
อ๋อ
<laughs>
มันลำบากแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ silvia มันก็เป็นรถที่แบบว่าไม่ค่อยงอแงเนาะไม่จุกจิก
อืมผมผมเจอคันนี้ไม่จุกจิกนะ
รุ่นที่น่าใช้จริงๆนะถึงแม้ตอนนั้นมีมาได้ขับอยู่ อาทิตย์หนึ่ง เจอของสภาพของยอดไปยิ่งน่าขับ เข้าไปใหญ่เลยพอเจอห้องเครื่องเข้าไปด้วยนะ นี่เราก็ถ่ายกันเสร็จแล้ว มาต่อกันที่กินข้าวเช้านะครับมาโกปีนะครับ เพราะว่าเรามาถ่ายแถววัดพอดียอดบอกไม่เคยมาเลยนะคันนี้
ไม่เคยเข้ามาเลย
ไม่เคยเข้ามาเลยเหรอคันนี้ แอร์เย็นอะ ชิลเลยเนี่ย วันพี่ยอด
หิวแล้วหิวแล้ว
อยู่แล้ว
อันนี้ก็น่าตอนแรกก็อยากกินอันนี้เหมือนกัน
อ่าโอเค
สามอันเอาเหมือนกัน
จบจบไป
จบจอไม่แล้วหรือ
ข้าวเช้าไข่กระทะ กลัวช้าไงคนเยอะเอาให้เหมือนกันให้หมดดีกว่า
มันออกรูไหนวะ
มันออกอีกรูนึงลงนี่
อ่ะลง ชิมนี้เฮียจิ๊กโฉหรือแม็กแม็กกี้
หืมเค็มปัดเลยอ่ะ
แม็กกี้ปะเนี่ย
อืมแม็กกี้
โอเครอด
แม็กกี้
อ๋อมันออกรูบนเลยดิ
ไม่มันออกรูข้างๆ
อันนี้หนองกลาง
เรียบร้อย
ถ้าเป็นจิ๊กโชว์นี่อร่อยเลย
เจอกันยอดวันนี้สนุก
สวัสดีครับ
อิ่มๆแยกย้ายกลับบ้านนอน
งวดหน้า
<laughs> งวดหน้า